แฟนคลับสร้างเหล็ก แฟนคลับแอนอรดี สวัสดีครับทุกท่านครับผมสู้ต่อนะครับวันนี้เราทำงาน24ชั่วโมงครับ เหตุงาน24ชั่วโมงอีหลี <laughs> ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนอยู่ชลบุรีนะครับแล้วก็บินต่อมาลงที่ขอนแก่นขับรถมาที่สารคามปฐมนิเทศเด็ก ภาคเช้าภาคบ่ายก็ออดิชั่นเด็กนะครับ ออดิชั่นเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งงานโรงแรมครับตอนนี้แอนอรดีแล้วก็ แม่นะฮะกับพี่วิทย์มาเบิ่งนะครับก็สิได้มาเบิ่งได้แวบๆพี่เอกับพี่สลันไปใส่บู นะบ่ได้นัดกันไว้ก่อน นะตอนนี้ก็เทครับเทตรงนี้จะเป็นเกาะกลางนะครับจะเป็นเดินรถทางเดียวนะครับเป็นที่จอดรถตรงนี้นะครับ พื้นที่กว้างแห้งครับเอาหมอลำลงได้เลยนี่ นะครับเป็นกระปั้นปูนแบบ เรียบเหมือนปตท.เลยนะครับ นะครับงานปั้นปูน อันนี้ ตัวเองอันนี้ก็คือเกาะกลางนี่ที่จะลงต้นไม้ที่จะเป็นแบบคือรถเข้ามาใช่ไหมก็ให้ไปทางนู้นก่อนแล้วก็เวียนมา อ้อมมาตรงนี้
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
ใช่ครับมันจอดได้เยอะนี่สี่แถวเลยดินี่ สี่แถวป่ะ จอดสี่แถวได้เลยทั้ง พื้นที่ที่เหลืออยู่ก็อาจจะสร้างเป็นรายเดือนนะครับ รายเดือนแล้วตรงนั้นอาจจะทำเป็น อย่างก่อห้องเก็บของนะครับแล้วก็อาจจะทำเป็น สระว่ายน้ำในอนาคต <laughs>
ลายเดือน
ทีมงานเพิ่นหลายครับ ใส่เวลานี่พื้นที่ประมาณเป็นเทเป็นไรนี่ใส่เวลาเทแค่ 3-4 มื้อนึงเด้นี่ พี่สลันเพิ่นหาสร้างมาให้ นะครับ กระจกก็เริ่มขึ้นชั้น3แล้วครับโครงกระจกนะครับก็ขึ้นชั้น3แล้ว กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านใกล้แล้วครับนับถอยหลังแล้ว นี่พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือไว้ปลูกต้นไม้นะครับ ลูกไผ่กันงา ถือกันปานยัง เบ้าไป น้ำเบ้าไปในทางเดียวกันเป็นหัวหลอด นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ที่เหลือที่ตรงนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับสร้างตึกได้อีกหนึ่งหลัง แล้วเราก็จะลงต้นไม้นะครับ ลง จัดสวนนะครับ ปรับทัศนียภาพ เบิ่งเนี่ย ผมว่ามันทีมันแคบๆมันบ่แม่นนี่ เจ้าของ มันไม่ได้แคบด้วยนี่ที่เหลืออยู่นี่ มันบ่ได้แคบด้วยนี่ สร้างตึกได้อีกหลังหนึ่งยาวๆเลย
อันนี้ได้อีกล็อกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ สร้างได้อีกหลังหนึ่งแบบใหญ่เลยเหรอนี่
ไม่หมายถึงช่องแบบเนี้ย ได้ดี
ไม่ครับ พอแล้วเขาจะปลูกหญ้าไว้
พอแล้วเหรอ
แต่ถ้าเราสร้างอะไรเราก็ได้สร้างไง จะไม่ลงต้นไม้ตรงนี้จะปลูกหญ้าเฉยๆ ใครอยู่มันบ่แดด แล้วก็ฝนก็บ่ตก
แม่เราไปเบิ่งหลัง
<laughs> มื้อนี้แอนอรดีมาเป็นโฟร์แมนครับ <laughs>
มีแต่โอนมีแต่โอนไม่ได้มาเบิ่งแค่ไหน
เออ
คันหนึ่งได้
ไม่ถึงครับ ก็2คัน
แล้วเนี่ย
มืออื่นเพิ่นก็น่าสิเทหม้องหั้นแล้วก็เทออกทางหน้า ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ พ่อจะปลูกต้น จันผาข้างรั้ว
อืม
เป็นแนวจันผา โดดข้ามได้เลยเหรอ แต่ว่าอยู่เพิ่นสูงดิ หมายถึงเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นนี่เพิ่นปีนมาบ่ได้ สู้ๆจะบอสขอบคุณครับ เฟอร์นิเจอร์ชั้น2ก็ ครบทุกห้องแล้วนะครับ เหลือ ชั้น3นะครับ ระบบคีย์การ์ดต่างๆก็เรียบร้อย งานเก็บสีตอนนี้ก็ไปเก็บที่ชั้น2ครับ งานภายใน สีภายใน ครับ เบิ่งห้อง มีกล่องม่านหรูดูดี มิดชิดไม่มีแสงเข้าเวลาปิดผ้าม่าน พี่เพชรถ่ายรูปให้หน่อย พี่เพชร ถ่ายรูปบอยกับแอนหน่อยนะ บอยถ่ายมาทางพี่นะพี่เพชรอยู่พี่ พี่เพชรไม่อยู่พี่ไหม ถ่ายมาทางสันก็ได้เฉียงเฉียงมาทางสี่ก็ได้ให้มันเห็นตึก เดี๋ยวเขา
ขายาวบ่ จ้างเลยจ้าจ้าผู้ใดสิจ้างไปร้องเพลงมันบ่ทันแล้วง่ายเด้อจ้า
<laughs>
ไปมาหันเชียงใหม่นี่
หมดเหรอ
ขึ้นเหนือแล้วบัดนี้ไปใต้นี่จ้างเลยได้จ้า รับสมัครเจ้าภาพหลายงาน
รอบบริเวณเด้กะเทแค่นี้แหมเทมานี่มองหันกะ มองหันบ่เทนั่น ป๊าด
ผู้จัดกับทางอันวัดกำลังไปคุยกันมื้อแลง
อ๋อ
ขอเรื่องเวลาได้บ่
อันนี้เป็นทางเข้าด้านหลังนะครับ
เอาไปน้อยๆมันลงในองค์
ของอย่าเล่นนะ
เอารถปูนมาเหรอ
เอาขึ้นมาเร็วแต่พ่อ
เขาเจ้าแบบจองต่อกันมั้ง
อ๋อ
สั่งอันรั่วสิเบิก50,000งวดสุดท้าย
อืม
วันนั้นพ่อจ่ายไป100,000พ่อก็เลยบอกว่าขอตรวจดูงานก่อน
ไม่ไปบ้านเลยเหรอ
อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เอ๋ นี่ครับ
ดีค่ะ
ถามหาอยู่หัน ไปหยัง อ๋อถวายแล้วบ่
คนอยู่บ้านก็เฮ็ดอยู่แถวนี้กันตัว ไปถวายเทียนไหม
บอยฮอดบ่ได้ถวายหยังมื้อเช้าบอยมาฮอด9 โมงเขาเจ้า อันใส่บาตรอยู่เฮือนแล้วเลยครับ
ทำยังมีนั่นนะครับ
ครับ
พี่เอทำบ่อยเรื่องไฟเองไหนครับเห็นเป็นพวก
อธิบายเล่าเนี่ย
เรื่อง
เพราะว่าบ่ได้เว้าได้ไฟกิ่งไฟหยัง
ผมจะเดินสายไป ไฟที่ว่าอยู่กันศาสตร์ครับ
ไฟอยู่กันศาสตร์ อ๋อไฟนี่แม่นบ่ฮะ
ขอตัวเด็กหน่อย
บอกครับไฟวานในพี่เอวัน
ไปเป็นเรื่องเขา
ไฟอันไหนพี่
14ดวงยังพี่เอ
หมายความว่าไฟเสาเจ้าที่เว้าเจ้าเว้ากับปู่มหานี่
อ๋อเดี๋ยวผมสิหามันต้องเปื่อยอยู่แล้ว
เออนั่นละ
มันต้องเปื่อยอยู่แล้วไอ้ก็เอาไฟมาไว้นี่พอมันต้องเปื่อยไปอยู่แล้ว
เว้าเจ้าเว้าเอ้ยบ่ฮู้
มันประมาณจากดวงผมจะได้คำนวณถูก
เพราะมันเป็นเหล็กเปื่อย กะตามเสาเลยล่ะครับ
เดี๋ยวเอ้ยให้ปู่มหาส่งแบบให้เจ้าก็ได้
เออส่งแบบ
เออทรงแบบเราจังไรแต่ว่าเดี๋ยวผมสิเลือกโคมเองโคมอ่ะ
เนี่ย ครับผมมันเพราะว่า
บ่ให้เพื่อเฮ็ดสายไว้แม่นบ่จ้อง
เพิ่นติดฟ้าไปแล้วผมจะลำบากนั่นเห็น
ครับ อ๋อครับครับครับผม
นี่วันนี้ก็สิได้เจาะของเขาอีกแล้วนี่มื้อนี้ก็เจาะของเขาอีกแล้ว
ไอ้เบิ้งแบบเนี่ยเด้อ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้ปู่มหาส่งมาให้
ครับ
ได้ครับ
บ่น้ำหายผู้ชายกันนะสิมี
ส่งให้ผม
จ้า